สวัสดีครับ อภิสิทธิ์คนชมครับ ตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สาขานิเทศศาสตร์กสมปนะครับ ตอนนี้เป็นเทอม3แล้วล่ะ อยู่ปี1แป๊บเดียวเวลาไปไวมากๆเลยนะครับ ชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนักจัดรายการวิทยุนะครับ เปิดร้านอาหารเองนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นการได้มีโอกาสมาเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนี้ด้วยนะครับ ทั้งๆที่จบปวชก่อสร้างมานานมากนะครับ ชีวิตของพวกเราเนี่ยถ้าเป็นผมเองนะครับรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็มีหลายมุมมองเหลือเกินนะครับที่เกิดขึ้นกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะครับการทำงาน หรือแม้แต่เรื่องของการทำอาชีพก็ดีนะครับผมก็เลยอยากจะบอกผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยและที่สำคัญครับชีวิตของคนเราเนี่ยสิ่งที่เราเป็นไม่ได้สำคัญเท่ากับสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นเราไปดูเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมกันพร้อมกับเพลงเพราะ เชิญเลยครับ
Yeah, yeah, yeah.
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สน
เมื่อเธอไม่อยู่ หรือฉันต้องไป ในความเคลื่อนไหวบางครั้งก็มีคิดมากไป บ้างก็เพราะว่าห่วง เมื่อเราต้องหา เวลาอ้างว้างอยากรู้ว่ายังมีเรา ไม่ใช่ว่าห่วงแต่เหงา อยากให้เข้าใจ โอ้ เพราะไม่เห็นหน้า ถึงโทรมาบ่อย ก็ยังน้อยๆได้ยินเสียงพอให้เหงามันคลายเพราะโลกมันกว้างเพราะทางมันแสนไกล จะอยู่ตรงไหนไม่เหมือนที่เรามีเรา ไม่ใช่ว่าห่วงแต่เหงา อยากให้เข้าใจ กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งให้ใจได้อุ่นใจ อยู่ห่างขนาดนี้คิดถึงกันบ้างไหม กอดบ่อยๆได้ไหม ถ้าใจเธอเหงาเหมือนกัน ขอเพียงใกล้ใจ แม้จะไกลกัน
จบแล้วครับภาพแห่งความประทับใจของผมนะครับ ทุกคนก็จะมีภาพแห่งความประทับใจแบบนี้นะครับ คุณเองก็มีผมเองก็มี แต่ว่าภาพที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยไม่ใช่ภาพที่อยู่บนจอนะครับ เป็นภาพที่อยู่ในใจเราต่างหากเจอกันโอกาสหน้านะครับหวังว่าคุณจะมีความสุขทุกๆ ครั้งที่คุณได้ใช้ชีวิตของคุณ สวัสดีครับ
ให้เหมือนกอดแรกของเรา แต่ว่าตอนนี้